หมูป่าหน้าหล่อแม็กใหม่ยางใหม่ขอแค่จองกับเนเน่วันนี้แค่ร้อยเดียวเท่านั้นค่ะเปลี่ยนให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลือกลายได้ up to you ตามใจลูกค้าเลยจ้ะวันนี้นะคะเนเน่มากับ Toyota Revo หน้าหมูนะคะแต่งทรงซิ่งมาเลยยังไม่แต่งเพราะว่าเดี๋ยวแต่งให้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในคันนี้ให้อะไรมาบ้างมาเลยจ้ะ เน่เน่ บอกเลยแอบเกริ่นก่อนว่าคันนี้นะแอบเห็นว่าเลขไมล์โคตรน้อยทุกคน นะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยว่าเสียงเครื่องนะคะเงียบเลยนะและนี่จ้ะ พลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะนะสำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอนะเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะคะ คันนี้นะเนเน่บอกก่อนว่าเกียร์กระปุกหก speed นะคะพวงมาลัย power เลขไมล์โคตรน้อย นี่ เลขไมล์ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นใครอยากได้ให้รีบทักรีบโทรเข้ามาเดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านข้างนะคะรวมถึงห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้นะคะน่าจับน่าจองยังไงบ้างไปจ้า นี่นะคะคันนี้สวยๆเลยลูกค้าสีเป็นสีที่หลายคนตามหาสีเป็นสีดำนกพิราบนะคะสีเนี้ยบอกเลยว่าหลายคนชอบหลายคนชื่นชอบหลายคนตามหานะ และคันนี้นะคะล้อได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ได้จัดโปรให้สำหรับใครที่ไม่ชอบแม็กอลลอยเดิมค่ะเอาไปเลยค่ะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะทั้งสี่ล้อสี่เส้นนะคะใส่ให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายและลูกค้าสามารถเลือกลายเองได้ค่ะชอบ ที อี หรือเปล่า อาร์ อี ไหมหรือว่าเวลนะคะใส่ได้เลยนะคะไม่คิดอะไรเพิ่มเติมแน่นอนนะคะและคันนี้นะคะลูกค้าไม่ว่าจะมีประวัติไม่มีประวัติออกรถใช้เงินศูนย์บาทเพราะว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวเท่านั้นจ้า คิ้วมีมาให้นะคะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยสำหรับคันนี้นะคะวันนี้เนเน่บอกเลยนะพาดูรถเข้าใหม่เยอะมากนะคะใครทันได้รถสวยๆใครไม่ทันอดนะคะห้ามดราม่านะและคันนี้นะที่จับที่เปิดนะคะเป็นสีดำไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะจ๊ะ แม็กไลเนอร์เดิมนะคะของ Toyota นะจ๊ะรอยอาร์คนะคะอยู่ครบรอย mark ที่น็อตนะคะยังอยู่ใครที่อยากได้ให้รีบโทรมาให้ไวนะจ๊ะรีบโทรมาหาเนเน่ให้ไวเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะแต่ก่อนอื่นเดินมาขนาดนี้แล้วไม่แวะดูคัสซีเป็นไปไม่ได้ คัสซีคันนี้นะคะสวยๆไม่ผุไม่เป็นสนิมมีร่องรอยการใช้งานมาเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่มานะคะ เหลือห้องเครื่องทุกคนเหลือห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาบอกราคากันว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ นี่นะจ๊ะให้ดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงค่ะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะจ๊ะร่องรอยการใช้งานมีเข้ามานะคะเดี๋ยวเนเน่สปาห้องเครื่องให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ได้ไปสภาพนี้นะคะตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้นะคะรอยมาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ รอยอาร์คที่ฝากระโปรงค่ะอยู่ครบหมดนะจ๊ะทุกคนรับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะคะ และคันนี้อย่างที่เนเน่บอกค่ะใครที่จองเข้ามานะคะจากในคลิปนี้นะคะเปิดจองแค่ร้อยเดียวแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะทั้งสี่เส้นนะคะสี่ล้อนะอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะรีบโทรเข้ามาเพราะว่าทุกอย่างที่ใส่ให้เนี่ย ให้ฟรีนะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะและที่สำคัญต้องมาจากคลิปเนเน่เท่านั้นวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนเฮ้ยแน่จะลืมบอกราคาลูกค้าอีกแล้วคันนี้นะคะราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะวันนี้ขอตัวลาไปจริงๆแล้วจากคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า